กลับสบายดีทักทายพ่อแม่พี่น้องพุ๊บเพาะกับบ่าวพลคือเก่านะพี่น้องเนาะเมื่อนี้บ่าวพลสีพาพี่น้องเฮ็ดเมนูปิีงไก่เนาะสีพาพี่น้องมาครับช้มปลาดำการน้อพี่น้องเนาะมาพร้อมกับทีมงานเนาะสามคนเนาะ ดาชีพาพี่น้องมาเบิร์กนำการนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวชีพาพี่น้องมาเบิร์เนาะพกขวดเนาะพกขวดเฮาเนาะเบิร์กล่องเห้พกขวดใหนี่ไก่เด็กพี่น้องเด้อจังหวะโบแมนไก่ขบเครื่องเนาะพกขวดเฮาจังซีพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งคลิปบ่พ้นกับฝากกดไลค์กดแชร์หนบ่พ้นได้เด้อพี่น้องด้วยเพื่อเป็นกำลังใจเนาะให้กิปต่อไปทีมงานเอาเอาได้ทำมันแส่บได้พี่นี่ได้ขวขว่วยอุปกรณ์เครื่องนะพี่น้องนะพาสีเห็ดเมนูปี เบื้องเอื้อเลยพี่น้องเด้ออุปกรณ์มีครบเนาะเกลือลกระปังนัวกระปงนัวอยู่นี่นเนาะเจ็ดเมนูปีกเนาะพี่น้องปีกเป็นโตเลยเนาะพี่น้องเนาะมาพร้อมกับทีมงานวัยรุ่นทำกินทีมงานเฮาเนาะวัยรุ่นทำกิน กายก่อนพี่น้องเดี๋ยวพ่อพลสิกลัวกาย น,นีมาถึงขั้นตอนเผาแล้วนะขัลูกคนแล้วแล้วนะพี่น้องกำลังเผาอยู่ให้พี่น้องได้เบิกน้ำกันนะมือสังหารเบาห้ำสุริยา สังหารพี่น้องโสดเดิมือสังหารเดี๋ยวสิบข้าพี่น้องมาเบิ่งตอนหลังจากครัวแล้วแล้วก็สิบขาพี่น้องเบิ่งใหม่นะตีเก่าตอนนี้ก็มาหมดขั้นตอนครัวแล้วแล้วนะพี่น้องเนาะไม่รู้น้ำเขาเลย เมนูของแล้กาีเฮ็ดการเอื้อปนะใส่เครื่องเอือบเลยเนาะใส่เบ็ดเลยเนี่ีไก่ไใส่เขากระัสวยนี่่วตาวยกระบ

เป็นทีเดียบรอดนะพี่น้องนะแต่ถามันปีกมามเหียบปีกน้บนนีเนะเาไม่แดงเขาเดียวตัวห้เบีตัดขาดเลยวะเอีอบเป็นทีเดียบรอดนะพี่น้องให้พี่น้องได้บิง ท,ท,ท,ทีมงานบรรลุทำกินทีมงานครับทีมงานบรรลุทำกินกองแกก็มีน้องเปน้องนะเราข้าวเมืองกงนะเอามาแก ของแกเขาเนาะต่อขาวมันคงลำบุสละวันนุ่งหามไปจละล่ะจัดไม้อยู่กับทีมงานมาลุ้นตามกิน <Okay. S 1> เราก็จะการไก่เนาะก่นแล้ว งำมนี่หะด้าะาะม,มากๆเลยโทรหาบ่เขาให้มันซื้อยาเนาะให้ก่อยีนองนาาก <ไป S 3> <ๆ>า้ซอเบื้องคิปบ่าผนกัฝากกดไล์กดแร์เด้ยเป็นกำลังใจน,นะพี่น้องนะเ<อ>มนูสีงไก เป็นทีรยบร้อยนะพี่น,น้องนะแต่ทออกหน้าตาประมาณนี้นะพี่น้องนะัใหมากคิดประพลกับฝากวลายตัวแซ่ในเด้อเ็บกำลังใจนะเขาลงตยูทูอนะลงยูทูยูทูป่ปจิดะไดเซ็ตนะได้ดไหม ใช้เียงหรอปะมาว่านะนี่มัเซตเลยกินอย่างพอนัง่บนีบล่ะซูมโฟเอาไม้มาใช้เี๋ยวมันซุกขามิีเรีร้อยนะพี่น้องนะประมาณนี้เด้อมาลุ้นตากินครับ บรนะประธานเพื่อนประธานบริษัทแต่คนรแรงตอนนี้เฮากาได้รอถาอ่าย่เนาะถ้า,ถามันซุกเนาะเคน่งางบดา เดี๋ยวพี่น้องเบเบิงนี่มันงามบ่เบิงเลยนาตาอยากกินหลายเขาเบิงจะโลยตีไก่เขาเนาะแต่สิประมาณนี้เดี๋ยวพี่น้องเด้อทมันซุกไปกินแล้ววันนี้ได้เราลอยปายมอไซส์เส้นใหม่เนาะเราป้ายเบิ ยามทันมีหยังได้เบิดครับนผ่านเวลานานพอสมควรนะพี่น้องเนาะกายเฮายังบ่สุกอยู่ยังบ่สุกอพี่น้องอืมาอยู่วากัทีมงาน ก,กดไลค์กดแชร์คลิปบ๊อบพนเดน้อพี่น้องเด้อกดได้บิ่งกดไลค์กด,กดแชร์ซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจน้อพี่น้องนะพอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปมาสัมภาษณ์ผู้บ่าวก่อนมาสัมภาษณ์เซฟบจะได้ผู้บ่าวทำไมมีว่าผู้สาว มีแล้วเสียงไวอยู่เพื่อนยินข่าวาว่าเข้าส่วนไปแตบ็บโบไปแต,บแตบ็บเหต่ใดกคงบ่สู้บ่ได้นางทาเป็นสมุนยังบดชุกเนาะ Hoa cua quá nhiều hơn bao giờ tết nếu có một cái vấn đề thì tên niệm một cách tăng vật tăng vật dạy súp luôn nga ramo kazi súp luôn hả

จะได้เมื่อคืนมาดมายูภาาบ้ามากนยิกล่าวไปลินบุญเนาะเดดเต็มบอปา ตอนนี้กายชิสุกเลยนะพี่น้องนะใส่เวลาเดืดเดๆสองสมูทเ so เดยานายังบ่สุกอีจังน้อยสุกล่ะทีมงานเฮาเราทากินปีนไก่มื้มื้มื้อนันน่ะจะไปเมไป

นาที่แล้วนาะพี่น้องเนาะไก่เฮากันยังบุษุกคดีคือกันได้เลยสิให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะคดีคือกันได้ปะไก่นาะกำลังชิ้ซุกแล้วน้องพี่น้องนะไก่ชิ้ซุกแล้วน้องพี่น้องนาะอีห้าหกนาทีก็น่าสีได้แล้วน้อพี่น้องไก่หฮา น้าสีสัมผัสนี่ส port ัมผัสผ sì. ู้บ่าวตอนนี้ครับฝานมาล่านาทีแล้วนะเออหลายสโมงแล้วพี่นองเนาะ ไปหากับกำลังทีชุดกำลังสุกแล้วนะพี่น้องสุกเป็นทียมห้อยแล้วนะพี่น้องนะแต่ทีพักกินนะ สุปเป็นที่ห้อยแล้วใส่เข่าตีเชธรรมดามดก็ยามตีได้่เสินะเดีเป็นาียมึงกัดเลยุกเป็นทีห้อยนะทเนัแะแต่ีพักเลยคััวพาทีมงานกินนะหลายคนเอาพอครั่วพักจัดการเลยหาพอคั่วบนพักนะตหนึ่งีเชิงมาตีเชิงไม่น่าคิดกูพัด

ซุกเปทีมั่น้พี่น้องก็พักสิปลุกพี่น้องแซวว่าพนกัทีมงานเนาะหลายคนเนาะกระโดดกิพรามาฝากปอ้ักนะกปักอกันใ่นาบนฮกต้น เชียบเลยพี่น้องเนาะได้แต่บนนู้เอตอนนี้เซฟเ่ินกับกำลังสิพักเนาะการหันร้อนร้อนก้อนน้ำมันเปลี่ยนเลเด้อ โอ้โหหอนเหื่อยนาดกับเหนื่อยเห็นไ่พี่น้องอยู่กับทีมงานเนาะเซฟหามเพื่อนกำลังพักนานพี่้องเนาะ กะิประมาณนี้เดียวพี่น้องเด้อปีนไก่ไ้หรอ่หมไกเมันกรับกใหญ่บมันใหญ่แต่ว่ากะทีพม่าท้าิ้โลยเลยกรทีกเต้นเอาสิคกพอตกินคำเยพี่น้องเบิ้งอมก็ปนยงแรดเห็นไน้อยกันงแรงเลยยัเ้ย แยบนะพี sí, ่น้องทีมงานเราก็วัวกำลังพักอยู่ที่วานนี้เนาะไม่เจอกระตักกระตักยังกินไฟกันนิดน่อยตอนนี้ก็เรียบร้อยนะพี่น้องนะกายเฮาเป็นการพักเป็นที่เรียบร้อยมีแต่สิได้ลงมือกินนะพี่น้องเลยมามามาเก็บกระป๋านนี่เด้อเด้อพี่น้อง มอสี้ทำเต็มเขาเอาดนพ่นาลเออบุนกนอะไรอะไร่ขอมันอายเ้าเด้อมาเด้้ได้เบิ้งคลิปบ่พ้นก็กดไลค์กดแชร์นเด้อเพื่เป็นกำลังใจเนาะ สู้กับการรอคอยเนาะหัเลยนเเนะเียเ่ห็นนายนฮ่ั้นเห็นนาดกอนเนาะเขาจะพูดมน้องเิมาเด้อ บิดรสกุลสกุล hmm. น yes. yeah. mm ี hmm. uh.. mm ่เอาไว้ให้เจากนี่กัดช้อนกันเอาไปนั่งละไบชื้นมุ้งอย่างได้เดนียวดูเดี๋ยวนะเดยวช่องผิดมันมา่าจิดจะมาประจำการนงหรือมันนลีงเขาได้หรือ มาเริ่มพี่น้องเด้อแก้มบับเหล่าขาวเริ่มเหล่าขาวมึงโกงฮะแก้มพี่ดังฟังระบบสาะพานเนาะแซ่บจเสะเพื่อจะใช้ไงเปิดมานเลี้ยงไทยเล้งไทยเอ้าเห็้บเห้บไงเห็นกล้องไหมกินเห็ด แซพี่น้องแซ่บแซ่บดูเงินดากับพวกมันรอคอยสองสมง์คือว่าคุมค่าเนอะโอ้ยรอเอมิชเแล้วน้ำจีใส่กินมาไ้เออดูท่านี้กินอะไรนะบ้า กินได้ไมไปแห้งนงมานำคา,ออาวึงเล็กเบอร์เดอมแรงเด้อเยืนยแรงกันทึงตึงเล็กยังมาแรงอ่ <c oughs> าแฉกแล้วก็ขาพัดบ่ได้อะไรชดอย่จะเป็นอว่างไร จะพอใช่ไหมไม่เอ่า่ะไหลโลดอยู่คัดเลยด้วกแล้วครับผมสแกนมันแล้วมคือม้มนห้เนะพอจะได้มันขอเขาเลอทั่วมากเอาดัเด็กที่เบบ chịn đã, còn ai con mà, mà, nữa, không mama tham chìm, cô đại lại cô xe nè, cô xe bơ nè. โบโทก็ได้เซตก็เห็นอยู่มันกโทู่การเซตอยากดวนบกดบอผู้สาวกาบองหายแล้นาะผู้สาวหายยวเขาปุ้มเขาะรอเลี้วาเลวามาไทมาแล้ว บม่เว <laughs> ้นมันะต้องจะต้องแต่แต่แล้วยิงัะพู้คนดีดอย่างนโ้นอกใจอือโอ้ยนี่เอาลฟิีแล้วเอาลงจออ่ะต้องไปต้อต้องเป็นเดือนละ ก,กี่ดเ,ออดกเดือเนาะเยียมทีมงานเเดลุกแปแล้เด้เอไปเ,าเาสาวามามเขา้าใจคนมีแฟนหมอนุกีแล้วเนาะเียอคนเสิร์ตไปลงกันเขาที่ที่นนเซิร์ฟลปอกยาาเขาเนาะตันันกลมหเลย <laughs> ขางๆแม่ข้างเขาจะเกิดแบบข้างทรายคือคนอยู่ข้างทรายยังสิบอลตั้งไว้บอลใดมันนึ่องระเปิดสิบอลนอดล้มเหมืนเนี่ยวันนี้บังคปบมาพ่นกับฟากกดไลค์กดแชซนนะมาพ่นกับใครใดขอคิดคลิปเพียงแค่นี้ได้ไหมน้องเด้อขอขอบใจเด้อกินข้าวก่อน